สี่เมตรกว้างยาว กว้างสามยาวสี่ก็เอา สวัสดีครับผมสวัสดีกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ จะพาทุกคนมาทำการปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับ สำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะปูกระเบื้องเองไม่อยากง้อช่างนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาทำ แล้วก็มาดูการปูกระเบื้องกันนะครับและพร้อมวิธีการปูกระเบื้องกันนะครับ การปูกระเบื้องนะครับ ก็จะมีส่วนผสมก็คือปูนนะครับทรายแล้วก็กระเบื้องนะครับ แล้วก็พื้นที่จะปูกระเบื้องนะครับ ทรายนี่ก็จะผสม สี่นะครับสี่ปุ้งกีต่อหนึ่ง สี่ปุ้งกีต่อทรายต่อปูนหนึ่งถุงนะครับ สำหรับผมนะครับแต่คนอื่นไม่รู้ยังไงนะครับ แล้วก็การวัดหาตาราง การวัดหาพื้นที่นะครับก็คือเอาความ กว้างคูณความยาวนะครับสมมุติว่า สมมุติว่าตรงนี้ กว้างไป สามเมตรนะครับสมมุติว่าตรงนี้กว้างไปสามเมตร แล้วก็ทางนี้ยาว ยาวไปสี่เมตรนะครับ กว้างยาวสี่เมตรกว้างยาว กว้างสามยาวสี่ก็เอาสามคูณสี่ สี่ สาม สิบสองนะครับสี่ สามเป็นสิบสองนะครับก็คือเราต้องใช้ กระเบื้องสิบสองกล่องนะครับ กว้างคูณยาวสาม สี่ สิบสองนะครับ ถ้ากว้างห้า ยาวห้าก็ห้าคูณห้า ห้า ห้า สิบห้านะครับต้องใช้สิบห้ากล่องนะครับคือวิธีการหานะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ การปูกระเบื้องก็จะเอา ซื้อกระเบื้องมา พอได้ขนาด การปู กระเบื้องว่ากี่กล่องแล้วเราก็ไปซื้อกระเบื้องมาก็กระเบื้องก็ต้องเอาไปแช่ด้วยนะครับ เอากระเบื้องไปแช่แล้วก็ ผสมปูนแล้วก็ทำการ ปูได้เลยนะครับพื้นที่ต้องเสมอกันและเราก็ต้องมีระดับน้ำในการปูนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาปูให้ดูกันครับ สวัสดีครับผมสำหรับตอนนี้ก็ เราได้ทำการปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานแล้วก็ มาดูค่าใช้จ่ายกันนะครับ นี่ครับผลงานก็จะออกประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราใช้กระเบื้องไปทั้งหมด ยี่สิบห้า กล่องนะครับ ยี่สิบห้า กล่อง แล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก ห้า กล่องนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้นับตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็เลย ต้องไปซื้อมาเพิ่มอีก ห้า กล่อง เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันนะครับผมนี่ครับ ค่าใช้จ่ายของเราก็จะมี กระเบื้องนะครับ กระเบื้องก็วันนั้นสั่งมา ยี่สิบห้า สั่งมา ยี่สิบห้า กล่องนะครับ แล้วก็ไปสั่งเพิ่มอีก ห้า กล่อง ก็เป็น สามสิบ นะครับผม แต่ ท่านใดที่ไม่ได้ทำเคาน์เตอร์เหมือนผมก็ จะใช้แค่ประมาณ ยี่สิบห้า ก็พอดีนะครับ เราจะเอาแค่ปูพื้นนะครับ ยี่สิบห้า ก็ นี่ครับใช้ กล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ทั้งหมด สามพัน ยี่สิบหก แล้วก็ไม้ฝาเชื้อรานี่ไม่ได้ใช้นะครับ ยาแนวอีก สอง กล่องนะครับ จมูกบันไดนะครับ จมูกบันไดอันละ แปดสิบ จมูกบันได แปดสิบ สามอันนะครับผม สามอันก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ ทรายนะครับ แล้วก็ปูนเขียว ทรายนี่คิวละ สี่ร้อยยี่สิบ ปูนเขียวถุงละ เก้าสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ใช้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบวกกันดีกว่า ทั้งหมดก็ ห้าพันหกสิบห้า บาทนะครับ นี่นะครับ ห้าพันหกสิบห้า บาทไม่รวมค่าช่างนะครับ ถ้ารวมค่าช่างไป สองพันห้าร้อย ก็ บวกไปอีก สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็น เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ทั้งหมด ทั้งหมดเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเราทำเองได้ก็จะ เหลือแค่ ห้าพันหกสิบห้า บาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ